นี่คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แค่ใส่น้ำต้ม สาม นาที เราก็สัมผัสได้ถึงความเป็นญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยคนญี่ปุ่น คุณจะเชื่อไหมคะ วันนี้แพรจะมาเล่าต้นกำเนิดและทดลองแกะสูตรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชามแรกของโลกกันค่ะ เอาจริงๆ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันไม่ได้นิยมแค่ที่ไทยนะคะ แต่มันดังและได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยค่ะ เรียกว่าจากอาหารเนี่ยก็กลายมาเป็นเกมของเล่นของสะสม รวมไปถึงพิพิธภัณฑ์ ลามไปถึงมังงะก็มีมาแล้วค่ะ เอ๊ะ และจุดเริ่มต้นของมันเกิดมาได้ยังไง วันนี้ค่ะแพรจะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้นที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นก็จริง แต่คนที่คิดค้นจริงๆเนี่ยเป็นคนไต้หวันค่ะ ชื่อว่าโมโมฟุกุอันโดะ อันโดะเนี่ยก็เป็นนามสกุลของภรรยาชาวญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ และในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นแพ้สงครามเกิดภาวะขาดแคลนอาหาร อาหารหลักก็มีแค่แป้งสาลีที่อเมริกาเนี่ยให้มา รัฐบาลก็สนับสนุนให้คนเนี่ยใช้แป้งสาลีทำขนมปัง แต่โมโมฟุกุเห็นต่างค่ะ เขาจึงเสนอรัฐบาลให้ใช้แป้งสาลีทำราเมง แต่รัฐบาลบอกว่า อยากทำก็ทำเองสิ โมโมฟุกุจึงบอกไปว่าได้เดี๋ยวจัดให้ เขาก็เลยปิดบ้านตั้งโจทย์ ต้องอร่อยเก็บได้นานปรุงง่ายไม่แพงและต้องปลอดภัย หลังจากนั้นก็ลงมือทำแต่มันไม่ง่ายเลยค่ะ โมโมฟุกุเนี่ยใช้ความพยายามทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก แต่ก็ไม่สำเร็จสักทีจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เขาได้มาเห็นภรรยาทอดเทมปุระก็เลยเกิดไอเดีย การทอด เราต้องทอดเส้นทำให้เส้นราเมงเนี่ยกลายมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ และในที่สุดโลกก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีชื่อว่าชิงกิงราเมงหรือว่านิชชินในปัจจุบันนั่นเอง คือแพรจะสงสัยเสมอเลยค่ะว่า คนที่คิดอะไรเป็นอย่างแรก ๆของโลกเนี่ยคือเขาคิดได้ไงอะแล้วเขาทำกันยังไง วันนี้เราก็เลยจะมาจำลองสถานการณ์ของคุณโมโมฟุกุกันนะคะว่าเวลาเขาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะเขาทำยังไงกันบ้าง วัตถุดิบของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชามแรกนี้ก็มีแป้งสาลีน้ำแล้วก็เกลือค่ะ สงสัยเหมือนกับแพรไหมคะ เส้นก็เหลืองแต่ทำไมไม่มีไข่อะไข่ไปไหนอะไข่อะไข่ไข่ไอสีเหลืองเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการทำปฏิกิริยาของน้ำแร่ค่ะ คือที่โอซาก้าบ้านของคุณโมโมฟุกุเนี่ยน้ำแร่เขาเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง พอไปผสมกันเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นสีเหลือง แล้วนอกจากจะมีสีแล้วนะคะ น้ำด่างเนี่ยมันยังทำให้เส้นลื่นและก็เงางามค่ะ ถือว่าเป็นเทคนิคในการทำเส้นเนี่ยที่นิยมทั้งชาวจีนเอาไว้ทำบะหมี่ ส่วนชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาก็ทำ dry pasta ค่ะ เส้นนี้นะคะเขาเรียกว่าเส้นบะหมี่ alkaline ค่ะ ถามว่านี่นวดเอง ซื้อจ้ะ เพราะว่าท่านนวดเองและทำทุกกระบวนการ คลิปเนี้ยจบปีหน้า จบปีหน้า จบปีหน้า วิธีการทำค่ะ คือแพรเนี่ยติดต่อเข้าไปที่ นิสชิน thailad เพื่อไปถามวิธี และพี่เขาก็บอกมาด้วยนะคะ ขั้นตอนง่ายมาก หนึ่ง เอาบะหมี่แป้งสาลีนี้นะคะ ไปต้มกับซุปไก่รสเข้มข้น สอง ทิ้งเส้นนะคะ ให้ซึมซับน้ำซุปไว้ และหลังจากนั้นก็เอาไปผึ่งให้แห้ง สาม ทอดด้วยน้ำมันปาล์มเดือดๆนะคะ แบบรวดเร็วเพื่อให้ความชื้นนั้นมันถูกไล่ออกมา แค่นี้เองค่ะ แต่ถามว่าทำได้ไหม งงเลยจ้ะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นน่ะ ว่าทิ้งเส้นไว้ในน้ำซุปนานแค่ไหน จะต้องผึ่งให้แห้งเท่าไหร่ ลงไปถึงทอดในอุณหภูมิเท่าไหร่ เราไม่รู้เลย แพรก็เลยทดลองค่ะ สาม รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกนี้เนี่ยเราจะเอาเส้นลวกในน้ำซุปเลย แล้วก็เอามาตากทันที แบบที่สอง เราจะเอาเส้นไปต้มกับน้ำซุป หลังจากนั้นก็เอามาแช่กับน้ำซุปเย็น แบบที่สามค่ะ เราจะเอาเส้นเนี่ยโยนลงไปในน้ำซุปที่เดือดเลย ปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทั้งสามตัวเนี่ยเอามาตากให้แห้ง เดี๋ยวเราจะเอาสามตัวเนี้ยไปทดลองทอดดูว่าอันไหนเนี่ยมันใกล้เคียงกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของโมโมฟุกุมากที่สุดค่ะ นี่ก็คือการทอดเส้นสามแบบที่เราทำการทดลองไว้ค่ะ แบบที่หนึ่งใกล้เคียงสุด texture เนอะมันจะมีความกรอบแบบเนี้ย อืม อันนี้เหมือนกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลย อันที่สองกับอันที่สามจะเห็นว่ามันยังมีความแบบชื้นและเหนียวอยู่ไม่ได้กรอบค่ะ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่กลายเป็นแบบ ดูดี สองอันนี้ไม่รอด สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของชนิดของเส้น สองก็คือความชื้นที่อยู่ในตัวเส้น และสามก็คืออุณหภูมิในการทอดเพื่อไล่ความชื้นให้มันออกมา ดังนั้นเราจะเอาอันที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ เอามาลองทำเป็นบะหมี่ชามแรกของโลกกันค่ะ อืม อืม ทำเล่น ใกล้กันอยู่นะ ใกล้กันแบบเท่านี้ <laughs> ก็แหม นั่นเขาใช้นวัตกรรม แล้วเขาใช้เวลาเป็นปี เรารู้สึกว่าด้านรสชาติอะมันเทียบเท่าไม่ได้ แต่ความรู้สึกอะมันแอบเข้าใจความรู้สึกของคุณโมโมฟุกุเลยนะว่า กว่าจะคิดแต่ละขั้นตอนแต่ละวิธีอะไม่แปลกใจว่าทำไมเขาใช้เวลาหลายปีกว่าที่จะแบบคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ และการที่จะทำอะไรบางอย่างให้เป็นสิ่งแรกของโลกอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะมันต้องใช้ความพยายามอดทน และเราก็ได้เห็นผลลัพธ์แล้วนะคะว่าสิ่งที่โมโมฟุกุตั้งใจ มันกลายร่างมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่ใช่แค่ชามนี้ แต่มีอีกเป็นพันเป็นร้อยเป็นล้านชามที่พวกเราเนี่ยได้กินกัน และนี่ก็คือเรื่องราวของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราเอามาฝากทุกคนกัน และถ้ามีเรื่องไหนอยากฟังแพรเล่าอีกเนี่ยก็ส่งเข้ามาได้นะคะ ตามคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้ ฉันจะไปกินบะหมี่ชามแรกของฉันก่อน ไปแหละ บาย